Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along. Push myself to be the best, die with no regrets. Live with every breath, see my message start to spread. And I had so many dreams, then you hit your teens. Life ain't really what it seems, try to find out what it means. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah, I put out all this art, it's my only medicine, yeah. Everything I do, I'm just being genuine, yeah. I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline, yeah. I do just what I do.
สวัสดีครับพบกับช่อง KC Channal อีกแล้วนะครับครับสำหรับคลิปนี้ผมพาเพื่อนๆนะครับมาชมหนังกลางแปลงกันครับครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับเจ้าของทีมงานกันนะครับ ครับพี่สวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับพี่ช่วยแนะนำตัวหน่อยครับ
อ่าผมชื่อธวัชบัวขาวนะครับ เป็นลูกน้องของธงไทยภาพยนตร์ วันนี้ลูกพี่ไม่ได้มา
ครับผมครับแล้วขอเท้าความนิดนึงนะครับว่า
ครับผม อ่าได้ครับ
ชื่อธงชัยภาพยนตร์นี้ได้มาอย่างไงครับพี่
ธงไทยภาพยนตร์นี่ตั้งแต่รุ่นพ่อ
ครับผมแล้วเล่นมานานยังครับ
ประมาณสามสิบกว่าปี
ครับผมครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลาครับเดี๋ยวเรามาดู
ครับผม
power ตัวล่างเลยครับเป็นของอะไรครับพี่
อ๋ออันนี้ Heritech power ของ Heritech แปดพันห้า
แปดพันห้าร้อยวัตต์ใช่ไหมครับพี่
อ่าแปดพันห้าร้อยวัตต์
ครับผม
ขับตู้สี่ใบ
อ๋อ
สี่ดอก
ครับผม
ของยี่สิบสี่นิ้วของ Heritech เหมือนกัน
ครับ
ครับผม
ครับตัวต่อมา
ก็เหมือนกันแปดพันห้าเหมือนกันอ่าครับผมขับได้แม่สี่ดอก
ด้านเวทนะครับ
ตัวนี้จะเป็นสามพันหก
ครับผม ครับผม
ขับเสียงกลาง อ่าชอน
เสียงกลาง ครับผม
ครับผมอ่า เป็นสี่ channel
อ๋อคือ เป็น
เป็นสี่ channel channel ละ
แบบ อ๋อครับผม
channel ละมันอยู่ในสามพันหกเนี้ยมันจะแบ่ง
อ๋อครับผม
ครับผมอ่าแล้วก็ต่อมาก็เป็นชุดคุม
ครับ
เรียกว่า pre อ่าอันนี้เป็น pre cross
คอร์ดนี่ก็มีปรับเบส
อ่าเบสกลางแหลม
อ๋อครับผม
ใช่ครับทั่วๆไป
ครับผม
แล้วก็ ทั่วไปก็มีเหมือนกัน แล้วก็เป็นตู้ อ่ามาสัมภาษณ์ตู้ดูตู้ก็ได้อ่าตู้ลำโพงก่อนก็ได้ครับ
ครับเดี๋ยวเราไปดูที่ตู้ลำโพงเลยนะครับครับต่อมาเรามาดูที่ตู้ลำโพงครับ
อ่านี่ก็เป็นตู้ของ Heritech นะครับเป็นอ่าเป็นยี่สิบสี่นิ้ว
เฮริเทคครับผม ครับ
ครับผม แล้วเป็นใบละหนึ่งดอก
ครับเป็นไว้ขนาดกี่นิ้วครับพี่
เป็นไว้หกนิ้ว
อ๋อครับผม
เป็นไว้หกนิ้วนะ แล้วก็เป็น ตู้ของบริษัทของเขาเลย
ครับผม
ทั้งตู้ทั้งดอก
ครับ
ของบริษัท Heritech
อ๋อลงข้างละกี่ใบครับข้างละ
ข้างละ ตอนนี้ข้างละเอ้ข้างละแปดใบ
ครับผม
อ่าเมื่อวานคือลงข้างละสิบสองใบ
ครับ
อ่านั่นคือชุดใหญ่ อืม
ครับเดี๋ยวเรามาดูด้านเสียงกลางครับ
อ่าดูเสียงกลางนะครับ อันนี้เป็นฮอนของ เอส เอ ซาว standard อ่าที่ว่าใช้กันแรงๆทั่วไป
ครับ ปากขนาดกี่นิ้วครับพี่ตัวนี้
ปากยี่สิบสี่นิ้ว ปากยี่สิบสี่นิ้วเป็นตูดสี่ร้อยห้าสิบ
ครับผม ใส่
ใส่สี่ตูดต่อหนึ่งปาก
ครับผม
อ่า
เรื่องน้ำเสียงนี้เป็นไงครับ
น้ำเสียงนี่เป็นยังไงมัน ได้แนวโหด
ครับผม
ได้แรงเราจะเปิดหวานก็ได้เปิดขอก็ได้
แล้ว ครับ แล้วผมเห็นที่เป็นรุ่นดอสีดำกลวยสีดำด้วย
อ่านั่นคือรุ่นหนึ่งไอ้ตัวนี้คือคือจะเป็นรุ่นรุ่นแรกๆถ้านั้นตอนนี้คือเป็นรุ่นใหญ่ออกมารุ่นใหม่เป็นปากยี่สิบแปดนิ้ว
ครับผม ครับผม อ๋อ ครับเดี๋ยวเรามาดูด้านเสียงแหลมนะครับ
อ่าเสียงแหลมนะครับ อันนี้เป็นแหลมของไทเทเนียมซาวไฟบริษัทเดิมของคือของประดิษฐ์เจริญซาวด์ที่ว่าเป็นบริษัทเก่าของเฮอริเทค
ครับผม ครับ
ที่ก่อนทำอยู่นะครับเป็นแหลมซาวไฟตอนนี้ ราคาจะแพงมากอยู่นะ
กล่องหนึ่งนี่สาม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 ตัว
ยากอยู่ อ่ากล่องละสามตัวเพื่อในการยกง่ายอะไรง่ายครับ
ครับผม ครับแล้วด้านบนนี่เป็นของอะไรครับพี่แหลม
เป็นแหลมของ T Audio
อ๋อ
อ่าที่ใช้ คือ
กล่องละสามหัวเท่ากัน
ใช่ครับอ่า
ครับพี่แล้วส่วนเรื่องจอครับพี่เรื่องจอนี้เป็น
จอวันนี้เราลงแปดเมตรจอคือลงเป็นมาตรฐานทั่วไปแปดเมตร
ครับผม
ธงไทยเฮอริเทจ ครับแล้วก็ ติดต่องานหรือว่ายังไงก็ชมกันในเพจได้ครับผม
มีเพจนะครับเดี๋ยว
อ่าเป็นเพจของวสินทร์ผู้ตาล อ่าครับติดต่อกันได้นะครับธงไทยภาพยนตร์
ครับผม ครับแล้ว
ครับสมุทรสงคราม
เรื่องสถานการณ์โควิดที่ผ่านมานี้มีผลกระทบบ้างครับ
โอ้ ก็ กระทบพอสมควรนะเพราะว่า
ครับผม
เงียบมาก อืม
ครับ
อืมก็เพิ่งจะมีงานเนี่ยสักประมาณประมาณเดือนต้นสักเดือนฝ่าๆเนี่ยเพิ่งจะเริ่มมีงาน
ครับผม
แต่คือเรามีธุรกิจทำอย่างอื่นด้วย
ครับ
หนังนี่คือเป็นตั้งแต่รุ่นพ่อ อ่าแล้วก็คือ ทำกันต่อมาเรื่อยๆมาเลย ของเดิมก็คือใช้ของ power ของประดิษฐ์เจริญซาวด์เป็น
อ๋อ
ไอ ช่างของ เฮอริเทคเนี่ย
ครับ
ก่อนเคยทำอยู่ของประดิษฐ์เจริญซาวด์ อ่าครับ
ครับผม ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับคลิปต่อไปจะเป็นคลิปเกี่ยวอะไรก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดติดตามให้ช่องผมด้วยนะครับครับสวัสดีครับ